สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เราก็มาเจอกันต่อในวันที่ 25 กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงาม และโยงเส้นจับคู่ภาพกับตัวเลขจำนวน 1-3 ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีสีเทียนค่ะเด็กๆ และก็มีดินสอนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ให้โยงเส้นจับคู่นะคะ เลข1ถึง3เดี๋ยวเรามานับนะคะ กระต่ายกี่ตัวเอ่ย1 2 2 ตัว เราก็มาโยงเส้นค่ะ อันไหนเลข2คะ2คอเป็ดค่ะ ถูกต้องค่ะเนเต่าค่ะ เต่ากี่ตัวเอ่ย1 2 3เต่า3ตัวอันไหนคะ เลข3ถูกต้องค่ะ และสุดท้าย ช้างกี่ตัวคะ ช้าง1ตัว เด็กๆก็โยงหาเลข1ค่ะ1เสาธง ถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำสีนะคะมาระบายภาพให้สวยงามนะคะ แต่นี้คุณครูพี่โฟกัสไม่ได้ระบายนะคะ คุณครูพี่โฟกัสจะรอดูของเด็กๆค่ะ เมื่อระบายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำแบบประเมินด้วยนะคะ ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ